ในโลกอาชญากรรมที่ฆาตกรต่อเนื่องมักเป็นชาย ไอลีน วูเออร์นอส กลับสร้างความตกตะลึงในฐานะฆาตกรหญิงผู้โหดเหี้ยม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อ 31 กรกฎาคม ค.ศ. 1990 เมื่อศพของทรอย ยูจีน เบเรส ถูกพบในป่าฟลอริดา การค้นพบนี้เป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การเปิดเผยคดีฆาตกรรมต่อเนื่องของไอลีน ไอลีนผู้ใช้ชีวิตเร่ร่อนและทำงานเป็นโสเภณี ก่อเหตุสังหารชายอย่างน้อย 7 ราย ระหว่างปี 1989 ถึง 1990 เธอกล่าวอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวจากการถูกทำร้าย แต่ท้ายที่สุดก็ถูกจับกุมและถูกประหารชีวิต คดีของเธอสั่นสะเทือนสังคม ไม่เพียงเพราะฆาตกรเป็นผู้หญิง แต่ยังจุดประเด็นถกเถียงเรื่องความรุนแรง เพศสภาพ และความยุติธรรม เรื่องราวของไอลีน วูเออร์นอส ยังคงเป็นปริศนาและบทเรียนสำคัญในประวัติศาสตร์อาชญากรรมจนถึงทุกวันนี้